สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุสิพามาเบิ่งแปลงผักกระจ้อนนะครับ หรือผักกวางตุ้งนะครับ หลายมื้อเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่นุบ่ได้ลงคลิปนะครับเนาะ จักว่าอิหยังต่ออิหยังแหน่เนาะ กะยาก ยากแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง ยุ่งๆ เหยิงๆ เนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพามาเบิ่งแปลงผักกาดกระจ้อนนะครับ ผักกวางตุ้งนะครับ ยามสิออก ยามมันออกดอก มันก็เอิ้นผักซ้อมนะครับ ดอกซ้อมผักหยังเพิ่นเอิ้นไปนะครับพี่น้อง ด้านหลังพ่อใหญ่นุเคยถ่ายลงให้เบิ่งแล้วนะครับ ขายหมดแล้วนะพี่น้อง แล้วก็รื้อออกแล้ว นี่ก็มาปลูกใหม่นะครับ อันนั้นขายหมดแล้ว รื้อออก สิปลูกแนวใหม่ สิปลูกกะหล่ำนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าพ่อใหญ่นุสิพาเบิ่งนะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งแปลงผัก หนานผักกระจ้อนนะครับเนาะ ปลูกได้ 3-4 มื้อแล้วพี่น้องครับ ปลูกไว้หกแปลงหกหนานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เข้าแล้งแล้วพี่น้องนี่ ห่มแล้วครับ มันห่มแล้วจักหน่อยเนาะ ลูกๆ ก็มาอยู่ยาวอยู่ยาวนำอยู่พี่น้องมื้อนี้ ลูกแมวนะครับ ว่าแต่เฮ็ดอิหยังเพิ่นก็มาวุ่นวันวุ่นวันนะครับ นำครับ เฮ็ดเป็นแปลงแล้วก็เอาใบไผ่นะครับพี่น้อง เอาใบไผ่มาปก แล้วก็จั่งค่อยปลูกครับ เฮามีใบไผ่นะครับ ใบไม้มาคลุมหน้าดิน นั่นก็เฮ็ดให้หน้าดินเฮาบ่แห้ง แดดมาก็บ่ฮ้อนหลายครับ ก็เฮ็ดให้ผักเฮาบ่เฉานะครับพี่น้องครับ นี่บ่โดนก็สิออกดอกนะครับ ก็สิได้ขาย ขายดีครับพี่น้องนี่ ขายดีดีครับ ผลิตไม่พอขายครับ บ่ทันคนกินนะครับพี่น้อง พ่อใหญ่นุก็ขายบ่แพงนะครับ ขายกำละ 10 บาทพี่น้องครับ ขายในหมู่บ้านนี่แหละครับพี่น้อง ขายในหมู่บ้านนี่แหละ บ้านเฮาเพิ่นก็มักกินนะครับ เพราะว่าหนึ่งเฮาบ่ได้ฉีดยานะครับพี่น้อง บ่ได้ฉีดยา ฉีดฮอร์โมนแน่นะครับ ฉีดบำรุงเขานะครับ บ้านพ่อใหญ่นุก็อยู่ติดถนนใหญ่นะพี่น้องเนาะ นี่ก็มีรถแล่นมานะครับพี่น้อง นี่แหละ เข้าแลงแล้วนะครับพี่น้อง ก็อาจสิบ่แจ้งปานใดเนาะ ภาพอาจสิบ่ชัดปานใดพี่น้องครับ ตอนนี้เบี้ยผักก็ขายไปหลายแล้วพี่น้องเนาะ อันที่เหลือนี่ก็แม่นกะหล่ำปีครับพี่น้อง ต้นกะหล่ำนะครับนี่ ต้นกะหล่ำครับ เหลือบ่หลายปานใดครับ เหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะครับ เขาเจ้าก็มาซื้อไปปลูก คนละ 20 คนละ 10 เบี้ยนะครับ ปีนี้ก็ขายเบี้ยละ 7 บาทนะพี่น้อง สามเบี้ย 20 เพราะว่าขายเบี้ยละ 5 บาทมา 5-6 ปีแล้วพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็เลยขึ้นอีกจัก 2 บาท เพราะว่าต้นทุนนะครับ มันก็สูงขึ้นอีกนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นค่าเมล็ดพันธุ์นะครับพี่น้อง ค่าวัสดุต่างๆ บ่ว่าสิเป็นถุงยางครับ ถุงดำนี่แหละครับพี่น้อง ถุงดำ เมล็ดพันธุ์นะครับ แกลบดำ แกลบขาวนะครับ ดินนะครับ ซื้อหมดซุแนวครับพี่น้องครับ ซื้อหมดซุแนว ก็เลยขอเพิ่นขึ้นราคาอีกนะครับ ผู้ลางคนมันก็ โอ้ย คือขายแพงแท้ ว่าซั่นว่า ว่าแพงเพิ่นก็ซื้อคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้ใบไผ่ครับนี่ ที่พ่อใหญ่นุไปกวาดมาแต่สวนนะครับ เป็นใบไผ่ เอามาปูพื้นนะครับ แล้วก็จั่งปลูกครับ เป็นการป้องกันความร้อนนะครับ ความร้อนนะครับพี่น้อง นี่คือบักมะยงชิดพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็ต้นกระเจียวนะครับ ต้นกระเจียว ดอกเข้าพรรษาครับ ซุมมันก็แห้งครับ แห้งลงหัวแล้ว ฤดูกาลหน้าพุ้นละ ฝนตกลงมาครับ เขาก็จั่งสิป่งใหม่นะครับเนาะ ซุมนี้ก็คือกะหล่ำพี่น้อง พ่อใหญ่นุปลูกไว้เนาะ กะหล่ำปีนี่ล่ะ กล้าใส่กระจาดนะครับพี่น้อง แล้วก็หลกออกมานะครับ มาปลูกเลย นี่ ตอนปลูกใหม่ๆก็ได้เฮ็ดฮ่มให้เขานะครับ จนว่าเขาตั้งโตได้นะครับพี่น้อง นี่ กำลังสิงามครับ ยามกลางคืนก็มาไต่บ้งไต่หอยพี่น้องครับ ไต่บ้งไต่หอยครับ จั่งได้ใหญ่มาปานนี้เนาะครับ ศัตรูหลายพี่น้อง แต่พ่อใหญ่นุบ่ได้ฉีดยาดอกนี่ครับ บ่ได้ฉีดยา นี่ก็หญ้าหลายแล้วนี่ บ่ได้มาถอนหญ้า หลกหญ้าเลยพี่น้องเอ้ย ความสุขเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้ต้นดาวเรืองครับพี่น้อง บ่ได้ปลูกเลยนี่ นี่ เพราะว่ามันเป็นสวน มันเป็นต้นป่าดาวเรืองอยู่พอดีครับ ในเพิ่นแห้งเพิ่นก็สิหล่นลงมานะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ความสุขข้างๆ บ้านครับ พ่อใหญ่นุก็บ่ได้ลงคลิปนะครับ หลายมื้อแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งผักกะหล่ำนะครับ แปลงผักหลังบ้านข้างบ้านนะครับพี่น้อง แล้วก็สิพามาเบิ่งพริกไทยครับพี่น้อง พุ้นนะ พริกไทยดกดกพี่น้อง สะออน พุ้นนะ มึงเนี่ย ว่าสิเอาไปขายก็บ่ได้เอาไปขาย ส่งร้านนำร้านค้าเพิ่นนี่แหละครับ พุ้นนะครับพี่น้อง พริกไทย ลางเทื่อเพื่อนบ้านเพิ่นก็มาขอไปผัดเผ็ดครับ ผัดเผ็ดหนู ผัดเผ็ดกบนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ บ่ได้ขายนะครับ ก็ให้เพิ่นมาเอาไปใส่นะครับ ไปปรุงอาหารนะครับ บางทีบางสิ่งบางอย่างเฮาก็ให้กันฟรีๆ ครับพี่น้อง มันหลายๆ กว่ามูลค่าของเงินนะครับเนาะ นั่นก็คือน้ำใจ น้ำใจนะครับ แล้วก็สุขใจพร้อมนะครับ ที่ได้แบ่งกัน แบ่งปันกันไปอยู่ไปกินนะพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้คลิปนี้พ่อใหญ่นุก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งพริกไทยนะครับ พี่น้อง พริกไทย กะหล่ำนะครับ ส่วนมุมนี้ก็เป็นต้นไม้นะครับ ไม้ประดับนะครับ พี่น้องเพิ่นให้มานะพี่น้องนี่ บ่ค่อยได้ตากแดด เพราะว่าเพิ่นว่าตากแดดแล้วมันบ่งามเนาะ ก็เลยเอามาไว้มุมบ้านนี่พี่น้อง บ้านคนปลูกผัก บ้านเกษตรกรนะครับพี่น้อง ก็มีตั้งแต่อุปกรณ์วัสดุการปลูกผักนี่แหละพี่น้อง มึงดูนี่ครับ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้พ่อใหญ่นุก็สิจบคลิปส่ำนี้นะครับเนาะ ขอจบคลิปส่ำนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่แวะเวียนมาให้กำลังใจพ่อใหญ่นุนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ